สการครับ
เออ
ค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
ครับจอเข้ามาเลยที่ปูครับผม
อืม
กับไก่เข้ามาแล้วครับ
ใช่มาก
ครับไอ FC แฟนคลับทุกช่องนะครับเนาะครับ
มันคือมันคืออะไรมือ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 คืออะไรมือ
กับทีมงานเลยครับพี่น้อง เมื่อนี้
วันที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ
ยี่สิบเจ็ด
เลือกเจ็ด เลือกเจ็ดมืออย่างมึงมีสามที่เอ็ดมือเว้ยเว้ย
ครับผม
มันที่สามที่สองมันกว่าก็ดี
อืม ค่ะ
ครับปู
สองที่สามที่สองมันบอกว่าที่สามที่หกสามที่หกมือบ่
เอาปู
อุ้ยสามสิบเอ็ดมือค่ะ
สามสิบเอ็ดครับปู
บอก
สามสิบเอ็ด
ครับ
ค่ะ
บอก
สามสิบเอ็ดกับสามสิบหกก็
ครับ
สามสิบเอ็ดกับสามสิบหกครับปู
เออ
ท่านผู้ชมปู
อืม
ปูสามเอ็ดกับสามหกเอาปู
อืม
ยังยืนยันในชุดในตารางบ่ครับผม
จะล่างคือเรา
ยังยืนยันในชุดในตาราง
มันกระแสได้ดังมากทางเครื่องนี้แต่ล่างอย่างเดียว
ครับ
ครับ
อืม
อืมหนึ่งปีหลุดสองครั้งนี่ปูยังยืนยันในตาราง เพราะว่ามันหลุดแต่หนึ่งฟันเก่าหาออกเก่าซี
ครับ อืม
พอของปูหัวกระหลุดบ่ง่ายจ้ะหนึ่งปีหลุดสองครั้งคันในตารางคันบ่มีแต่ล่างออกตัวไหนมาปูกับบ่ได้ว่านำ
ครับ ครับปู
FC ก็จะเฝ้าเครียดให้ปูแอดมินก็จะเฝ้าเครียดให้ปู
ครับ
ค่ะปู่
มันเป็นแค่หมึกและปลายปากกาเป็นแค่จุดคำนวณ
ครับ บอไปตามกระแสเลขดังเนาะปูเนาะ
บ่ไป
ครับ
พระองค์นี้นี่จังได้ก็บ่ไป
ครับ
สี่สิบห้าสิบปีนี่บ่ไปนำกระแสอื่นเอาแต่เจ้าสิจบมาจากทางไหนอืมก็เฮาก็ด็อกเตอร์คือกันนั่นล่ะ
ครับ อ่า
อ่าปลายปากกา
ครับ ยังยืนยันในชุดในตารางเลยครับท่านผู้ชมพี่น้อง
แม่ อ่าในในในแต่ล่างคือเรา
ครับ
ของปูก็ยังยืนยันในแต่ล่าง
ครับ เน้นย้ำบ่ปู
ฮะ
เน้นย้ำให้บ่ครับ
ปอปูหันย้ำให้เด้
เอาปูคืออ่าสวดยังบ่ครับ
จวดเงินรอหา
สวดรอห้าสวดเหรียญรอห้าครับ
เงิน เหรียญรอห้าที่มาจวดครั้งก่อนตั้งแต่วันที่สิบสองเมษาเพิ่นหัวก็มาอีกบัด
ครับ ครับปู
สิบสองเมษาได้เก้าหนึ่งเก้ากับแปดห้า
ครับ
มันออกเก้าหนึ่งเก้ากับห้าแปด
โอ้
สิบสองเมษาเบาเถาบ่ทันได้มาเนาะ
ยังครับปูยัง
นี่งวดนี้มาอีกรอบที่สอง
รอบที่สอง
เป็นรอบที่สอง
อืม ครับ
ครับ
เหรียญนี่เด้
อืม
อืมเออถิ่มมาใช้ถิ่มมาทั่วที่ตัวอย่างเหรียญบ่หาเห็นรู้บ่โอ้เนี่ยโอ้
เหรียญที่เอามาสวดบ่ครับปูเอาถ่ายรับชมน้ำกันครับท่านผู้ชมพี่น้อง
เอาอย่างปู่คือจ่องคักจ่องแน่เลยเจ้าค่ะ
เพ่งเห็นตัวเลขบ่ปู
เพ่งคักไปค่ะปู่
โอ้
เพ่งมันจะเห็น
แต่ว่าออกสองสี่ออกสองสี่อันนี้ไป
ชัดๆเลยบ่ปู
ตัวนี้สิพ่อสอนหน่อยก็มูเด้อตัวนี้เนี่ยนี่เป็นรอบที่สองตรวจตรวจตรวจจักรอบเลยฮะ
รอบที่สอง
ส่วนตัวที่สอง
อืม
ซุ่มที่เอาเหรียญมาตรวจวันบ่แม่นแม่นบ่ตอนที่อยู่วัดเก่าพุ่นบ่แม่นแม่นบ่
บ่แม่น
อันนี้ อันนี้รอบที่สองเนาะ
แม่นอันนั้นรัชกาลที่สี่
อืม
อันนี้รัชกาลที่อันนี้ รัชกาลที่ห้าโอ้นั่นรัชกาลที่หกนี่รัชกาล
อันนี้รัชกาลที่หานะมันตรวจรัชกาลที่หก
อืม
อันนี้พศสองสี่หกศูนย์เนี่ย
ครับ
โอ้ค่ะ
อืม ครับ
อืม
อืม
สองสี่หกศูนย์
นี่ครับ
มันก็ได้ร้อยกว่าปี
สวดมื้อใดค่ะปู่นี่
วังหนึ่งนี่เดียวนี่
โอ้
โอ
ห้อนตัวนี่
สดๆร้อนๆเลยเนาะค่ะปู่
้
โอ้ยคันบ่ค่าอยู่รถนี่เฮียกี่ตัว
ครับ โอ้นี่เนาะเหรียญเนาะปูเนาะครับ
อืมอืม
ครับพศสองสี่
หกศูนย์
หกศูนย์นี่ครับท่านผู้ชม
เอาตัวนี้ล่ะบ่ต้องไปเอาตัวไกลอะ
ครับ
ค่ะ
เหรียญช้างสามเสียนนะครับปู
อืมเอ่ะข้างหลังเห็นบ่
ครับ
ทางนี้บ่เห็นครับ
อืมเดี๋ยวใจเย็นๆเบาเท่าโอ้อืม
ค่ะ
ต้นฟ้า
เบาขวนฟ้า
ค่ะ เห็นแล้วค่ะปู่
อืม
ค่ะ
เอาขวนฟ้า
ครับ
จะยกขึ้นสูงแล้วจะเห็นหน้าปู
ยังบ่เห็นครับ ยังบ่เห็นครับ
เจ๊ บ่หยอกชื่อหลาเห็นก็บ่เป็นหยัง
อ่า
โอ้
ดอก
ครับ
เป็นร้อยกว่าปีเนาะ105ปีพู้นครับ
บ่ฮู้จักปูไรตัวคณิตศาสตร์คิดได้แต่เลข
ค่ะ
นี่ครับเหรียญที่ปู่ทำพิธี
นี่ทำพิธีสวดออกมาแล้ว
ครับปู
นี่เอาให้เพิ่นเบิ่งบ่อยนะ
เอาครับ
ค่ะ
นี่นี่นี่เอาตัวนี้เพิ่นเบิ่งก่อนนี่
ครับปู
อืม
อืม
นี่นี่เอฟที่จริงไหนอยากกินจริงไหนพิจารณาเบิ่ง
ครับ
แล้วเบิ่งหนึงนี่ เวลานี่ตอนนี้
ปู
อืมว่า
เห็นชัดนะปูเนาะ
อืม
ศูนย์เก้าสามหรือเปล่าปู
ก็เอาแต่จิตดี
ครับ เป็นไปได้นะปูเนาะ
อืม
ครับ
อ่าเบ้าเท่าตีไปเก้าสามแต่ว่าปูสายเขมิ้นดับเพราะเก้าสามจักอยู่บ่อยู่
ค่ะ
ดังมาโดนเลข
แต่ว่าแม่หมูว่าเป็นหก
ครับ
เพราะว่าลอตเตอรี่อยู่นี่
อืม
ลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นไปตุ่มมาไปเบิดแล้วหกสามจักไปแล้วตีติ้ดเนี่ย
โอ ครับปู
เพิ่นออกหกสามว่า
อืม
โอ
ให้ไป้ เอาก้อนไว้เลยนี่ตัวนี้
ตรงกับชุดในตารางเนาะปูเนาะ
เออปูให้ไปก้อนนี่ไปแล้วนี่
โอ้ค่ะ
ครับ
อืม
นี่
อืม
ปูเฮ็ดไว้ตั้งแต่มือแรก
อืมครับ
ค่ะ
นี่ครับ
อืม
ตรงกับชุดในตารางนะครับพี่น้องเห็นชัดเจนไหมครับผมอ่านี่ครับหกสามหกศูนย์
อ่า อืม นี่เห็นไหมเรียกสวดมีสามมีศูนย์
ครับ ครับ
มีหก
ครับปู
ตัวนี้เด้อตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้กลับมาเบิ่ง
ค่ะ
ครับ
กลับมาเบิ่งขั้นกลับลงมาเป็นหนึ่ง
อ๋อ นี่บ่ครับ 310นี่บ่ครับ
อืม
แม่ง
ครับ
อืม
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 รับตัวหนึงลงมาเป็นหกหนึ่ง
อืม เป็น
ไม่ผมผู้ใหญ่เก้าศูนย์เข้าไปน่ะกลับไปกลับมาอีกคือเก่าเห็น้ปะ
โอ ครับก็จะกลายไปเป็นสามหนึ่งศูนย์นะปูเนาะ
อืม
อืม
กับนี่ชุดที่ท่านผู้ชม
น่ะ อืม
สามเก้าศูนย์ทุกคน
กับ อ่านี่ครับ
อืม
ศูนย์หกสามสามหนึ่งศูนย์นะครับเนาะเป็นไปได้กับเบิ่งเอาเด้อครับพี่น้อง
อืม
นี่ครับหกสามหกหนึ่งหกศูนย์เนาะปูเนาะ
นะ นะ ได้ตามนั้น
กับเลขสวดเลขสวดอ่าเหรียญเนาะพี่น้องครับเหรียญโบราณ
แต่ตัวนี้ปล่อยไป
ครับเหรียญโลหะ ครับ
ปล่อยไปแล้ว ที่เรียกบ่มีผู้เห็นบ่ทันเห็นดอกเอาไปมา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 ทะเลาะกันหลายพวกบัด
อืม
ครับ
ไปทะเลาะหลายครับครูบาอาจารย์เพิ่นหลาย ตัวนี้ก็แม่นมันไปทะเลาะกันหลายเอาไปมาปูได้ตัดสินใจปูบ่อยากได้ดอก
ค่ะ
เอาครับ
ปูก็เลยเปลี่ยนไปจังคันว่าปูเปลี่ยนไปตัวใหม่ปูให้ลูกศิษย์ไปซื้อรถซื้อไว้คันว่าเปลี่ยนไปตัวใหม่ก็ยังมาต่ำกันอีกอยู่กับตัว
ครับ อ่า
ค่ะ
ครับผม
เปลี่ยนตัวนี้ไปก็ยังมาต่ำบัดนี้ปู
อืม
ครับ
สิเปลี่ยนตัวใหม่คือเอา
เอาตัวนี้ตัวนี้ก็เปลี่ยนอีกบ่ปู
ปูสิเปลี่ยน ฮะ
เอาชุดนี้ไหมครับ
บ่บ่เปลี่ยนเพื่อนบ่เปลี่ยน
เอาชุดนี้ยังยังหนีบ่ปู
อ่า
ชุดนี้เป็นชุดใดปูฟันโค้งสุดท้ายหรือจังได
ตัวนี้
ครับ
ตัวนี้ก็ให้เฮาเบิ่งซะก่อนแต่ว่าปูว่า
ครับปู
ปูเคยเรียนว่าเลขหลัก เลขหลัก เลขหลักมันน่ะของปูมันอยู่เด้เนาะ
ครับ
ครับ
ตามหลักที่เราเบิ่งกันมาหลักสิบ
ค่ะ
ครับปู
ปูคืออยู่ แต่ตัวเอที่ต้องใส่ดุลพี่ตรงว่า คือปูบ่ทันลงให้ดอกว่าตัวเต็มตัวหยัง
ครับ
ปูก็มักอยู่นี่ล่ะนะแต่เอาตัวนี้ นี่เห็นบ่นี่ตัวตรงมัน นี่ตัวตรงมันนี่ตัวตรงมันเลยเนี่ย
ครับ อืม
เนี่ยตัวตรงมันขั้นเพื่อนนี่รุดไป
เอา
เข้าใจว่า
อืม
ครับ
ครับ
ขั้นเพื่อนนี่รุดไป
อืม
จีมานี่ปั้งเลยเนี่ย้
โอ ครับ
อืม
เป็น 61 ทันทีเนาะค่ะ
ขั้น ขั้นเพื่อนนี่รุดปั๊บ
ครับ
ติดตัวนี้ทันที
เอากลับมาชนกันนี่ปู
ค่ะ
แมน
นี่ครับ
นั่นน่ะ
สามหกหกสาม
มาชนกันกับเลขสวดเห็นไหม
ครับตรงกับเลขสวด
อืม
เอาละปู
ฮะมา
คือว่าจะเปลี่ยนเป็นตัวไหนอีก
หืมปูน่ะ
ครับ
อย่าฟ้าเอาเยอะใจหลาย
เอาคือจะว่าจะเปลี่ยนไปหลาย FC จะบอกคือจะบ่หลายตัวบ่ปู FC จะบ่ว่าบ่
บ่หลายบ่หลาย
ครับผม
ปูสิเปลี่ยนอยู่ยังสิจันลงไปน่ะ
ห้างจะครับ
อืม
อ่า
นี่ก็จ้างลุงเดียว
ครับ
อืมแห่งจิจ่อลงไป
ห้างจะจ่อยมาปู
ปนเอฟซีแอดมินเฮา
ครับ
ครับ
ปูยังยืนยันอยู่ในนี่คือเก่า
อยู่ในตาราง
อยู่ในช่องตารางสี่เหลี่ยมถ้าบ่มักที่ปูจับคู่ให้เอาตัวนี้ไปวิ่นน้ำกัน
ครับผม ครับ
เออไปวิ่นใจน้ำกัน
ครับ
อืม
โอ้
คือปูยืนสามเจ็ดหกปูก็ยืนให้แล้วนี่หกเจ็ดสาม
ครับ
กันตามหลักของปูมา
ชุดสามตัวนี่ เปลี่ยนมันบ่ปู
หืม
ชุดสามตัวเนี่ย
ที่แรกไปแล้ว
ครับ
อืมมันแบบไปตามกันหลาย
ครับ
ตัวนี้เอาไปตั้งแต่โอ้หลายมือแล้ว
อ่า ครับผม
อืมอันนี้เบาเสาได้ไป
ย่างปูเน้นบ่ครับตัวนี้ชุดเนี่ย
หืมเนี่ย
ย่างครับ
อืม ปูเน้นในนี้
ครับ ใน
ออก
ซีหนึ่งเจ็ดก็อยู่ในตารางเนาะปูเนาะ
นี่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 สี่หนึ่งเจ็ดเนี่ย
ครับผม
อืม ครับ
ครับ
เจ็ดหนึ่งสี่หือสี่เจ็ดหนึ่ง
ครับผม
อ่า อยู่ในนี่
อืม
อืมสามหนึ่งศูนย์มันบ่นี่
ครับ
เรียกตารางศูนย์หกสามศูนย์หกสามวนกันเบิดอยู่ในตาราง
ครับ อืม
อืม
กูว่าคันเลขแต่ตารางกับเลขสวดตรงตัวใดเอามันตัวมันบ่มีเปลี่ยน
ครับปู ครับ
ค่ะ
อืม
ครับ
เอฟซีเฮาเอาไปจับเลย
เอาไปจับเลยเนาะปูเนาะ
เอาไปจับเลยอยู่เล่นนี่
ครับ
บ่ต้องไปเฮือตามกระแสเลขที่มาปูฮู้จักโคตรนครนายกบ่
ใช่ครับ
นี่เพิ่นเพิ่นสัญจรไปนะ
ครับชั้นจอนแมนครับ
ไปนครนายกกันบ่
แม่นครับ
ครับ
อืม
โคตรนี่ฮู้จักเบิดอยู่โตอืมฮู้จักเบิดอยู่กันสิบอกไปก็ชื่อบ่เบิดมันหลาย
ครับ <laughs>
วืบวืบวืบสามเทียนกัน
เอา อันนี้
หลักสิบ
ครับ
หลักสิบศูนย์ห้า
ผ้าน้อยก็มีอยู่ในละผ้า
หลักสิบคือหนึ่งเจ็ด
ขาวแม่
หลักสิบคือเจ็ดศูนย์ห้าออกศูนย์หารมา
ครับ
เก้ากับสี่ติด
กว้างผ้าเข่าแม่
เก้าสี่หลักสิบแปดกับสามติดแปดสาม
มันอยาก
เจ็ดกับสองเลขดังคันออกคือออกเจ็ดสองคันบ่คันบ่ผีเจ็ดสองติดเจ็ดหนึ่งกับเจ็ดสี่ทันที
ครับ อืม
อืมครับ
ครับ
ปูค่ะ แล้วบัดนี้ซองกับหนึ่งนี่มานำกันได้บ่
หนึ่งสองกับหนึ่งมากันบ่ได้คันมาได้คือหนึ่งกับสาม
อืม ครับ
อ่า
ครับ
มาได้หนึ่งกับสามคันมันมาเนี่ย
ค่ะ
อืมคือมันอีกขามนิดนึงศูนย์สองมันบ่เนี่ยจิตศูนย์สองเจ้ารัง
ครับผม
มาจิตศูนย์สองนี่ก็จิตศูนย์สองเหมือนกันจิตเรียกมันไล่ไปหลายตัวอยู่นี่
อืม
เขาเรียกไล่ตามสูตรเรียกเรียกเรียกมันจะบอกตรงกัน คือสี่แปดตายแล้วนี่เจ็ดสามตายแล้วหกสองตายแล้วนี่ห้าหนึ่งตายแล้วนี่สี่ศูนย์เก้าสามตายแล้วนี่คันเรียกตรงกันสีบอกของผู้ชายเขมร
ครับ อืม ครับ
อืม
คันนั้นจีเลยแปดสี่เจ็ดสามหกสองห้าหนึ่งสี่ศูนย์สามเก้าตายเบิด
ครับ
อืมครับ
อืม
อ่า
เอาปูได้ปูของไทยกันนะ
เอาท่านผู้ชมครับแคปหน้าจอเนาะครับ เลขเนาะครับทำพิธีเหรียญรอห้าอายุร้อยปีเนาะครับเอาพิจารณาเอาเนาะครับอ่ารายละเอียดก็ตามที่ปู่เว้าเนาะครับ ถ้าผู้ใดชมคลิปนะครับก็คงสิรู้สิเห็นสิได้ยินเนาะครับ อันนี้ก็แคปหน้าจอนะครับ นี่ชุดเด่นในตารางเนาะครับเอานี่นะครับ แนวทางของปู่สายเขมรเนาะครับงวดประจำวันที่นะครับ 1 กันยายน 2565 เนาะครับ โค้งสุดท้ายแล้วนะครับ คลิปนี้ขวัญฟ้า สวัสดีครับผม.